เรามีวันนี้ มีลุงแก่ๆยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหนุ่มสาวอยู่ข้างหลังมีเด็กๆอยู่ข้างหลัง เราอยู่ได้ครับ
หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป
เราจะรักใครชอบใครมันอยู่ที่สามส่วนด้วยกัน
ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า
รักก็คือรัก รักด้วยหัวใจรักด้วยสมอง
อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ค้างใจ
รักด้วยปัญญา ถ้าตราบใดที่คนหกสิบกว่าล้านรักกัน
ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตา
ประเทศไทย ไปได้แน่ๆ
ม
ขอฟังเสียงปรบมือหน่อยที่ว่าจะร่วมมือกันไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคลองเปรมประชากรในตำนานอ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งนะริมคลองเปรมประชากร
ครับ สีฟ้าๆเต็มไปหมดเลยนี่คือไม่ใช่บ้านจัดสรรอะไรนะ
ใช่เป็นบ้านมั่นคง
เออ เออ
ต่างจากเมื่อก่อนเนี่ยผมอินเสิร์ตภาพเมื่อก่อนให้
อ่า
อ่าเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนี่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 
อ่า โอเคไป
ชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งอ่ะเนี่ยตอนนี้เราก็ลองเดินนะตามทางเดินทางเดินก็เรียบ
นี่ ใช่
เนียน
เรียบเซิร์ฟสเก็ตได้
มันเป็นอะไรที่โคตรชิลเลยว่ะแถวนี้เอาจริง
จักรยานได้ มอเตอร์ไซค์เดินสวนผ่านได้อย่างดี
อ่า บ้านมาในโทนสีฟ้าน้ำทะเลนะฟ้าคราม
เออ ก็ relate กับท้องฟ้า <laughs> relate กับแม่น้ำ
อ่า ตอนนี้เรามาเจอบ้านเปล่า
จริงๆมีมีเจ้าของเป็นหลังเป็นแหล่งแหละ
มีเจ้าของ
แต่ว่า
ใช่แต่ยังไม่มา
อ่า ยังไม่พร้อมที่จะมา
ใช่เพราะว่า
ตกแต่งอะไร
ทุกหลังแพลตฟอร์มเดียวกันข้างในจะไม่มีกั้นอะไรเลยเป็นพื้นที่โล่งๆข้างบนก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบ
อืม อ่าเป็นกระจกข้างหน้า
โล่งๆแล้วทุกคนก็มา custom กันเอาเองคุณอยากกั้นห้องนอนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณลองส่องดูข้างในน่าจะพอเห็นเห็นไหมเขาก็จะปูกระเบื้องอะไรไว้ให้มีบันไดให้อย่างดีนะส่วนเรื่องราคานะที่เราได้ข้อมูลมาเนาะเขาก็จะให้สัญญาอยู่แล้วยี่สิบปีหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม อ่า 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 ยี่สิบปี สามสิบปีประมาณนั้นอืม
อ่ะ โดยค่าใช้จ่ายแล้วกันอาจจะเป็นค่าเช่าระยะยาวเดือนตกเดือนละประมาณ
ครับ อ่า
สามพัน กว่าบาทอันนี้จากที่ถาม
สามพันกว่าบาท ผู้อยู่อาศัยจริง
คนที่ ใช่จากชุมชนนี้เนาะคุ้มนะ
อ่าตรงนี้ คุ้ม
ขนาดเนี้ย สามพัน กว่าบาท
อืม
ข้างหน้าเนี่ยรถไฟฟ้านะคุณสายสีแดง
ไฟสีแดง
บ้านริมน้ำราคา สามพัน กว่าบาทคุณไปหาจากไหนสุดยอดผมว่าเป็นนโยบายแบบสุดตีนจริงๆขออนุญาต
เออ อ่า เอ้ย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 
ขออนุญาตครับขออนุญาตฝั่งตรงข้าม
อ่า
เราอาจจะเห็นบรรยากาศเก่าๆบ้างนะเห็นไหมที่เป็น
ยังมีความเดิมๆบ้านไม้
อ่าเป็นบ้านีไม้
ม การเอาสังกะสีมาปะบ้าง ก็ยังทำให้นึกถึงอดีต
แต่ ใช่
ช่วงก่อนที่จะมาพัฒนา
ใช่ใช่แต่แต่ก่อนเนี่ยนะแค่ไอ้พื้นที่คุณยืนเนี่ยคือบ้านคนนะ
ตรงนี้
ใช่เพราะเขาสร้างลุกล้ำเข้าไปในน้ำหมดเลย
อ่าใช่ขอบคุณมาก
เมื่อกี้เราดูบ้านเปล่าไปแล้วใช่ไหมเราจะลองมาดูบ้านที่คนอยู่อาศัยจริงๆว่า
ใช่ อ่าการตกแต่งแล้วเป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะแต่นี่ก็คือ custom เองนะเดี๋ยวคุณเข้ามาผมขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะครับ
ครับ อ่า
ก็จะเป็น โล่งๆเลย ถ้าสมาชิกที่บ้านคุณเยอะคุณอาจจะกั้นข้างล่างเป็นห้องนอนก็ได้ มีมุมกินข้าวดูทีวี ข้างหลังเนี่ยจะเป็นลานซักล้าง เป็นห้องน้ำเป็นอะไรข้างบนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน
อืม กว้างนะ
กว้างกว้างอุ้ยคุณ สามพัน กว่าบาทได้ขนาดนี้มันสุดยอดแล้วนะ
อืม
ชุมชนประชาร่วมใจสอง เมื่อกี้โซนหนึ่งอยู่ตรงข้ามวัดเสมียนนารี อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นสีเทาแพลตฟอร์มเดียวกันคุณ
อ่าแล้ว
เมื่อกี้เราเราถามจากคนแถวเนี้ยเขาบอกว่ายาวมากๆเลยนะจนไปถึงบางเขนเลยนะ
แล้ว อุ้ยก็ยาวยาวสุดหูลูกหูลูกตา
ยาวเลยอ่ะ และน่าจะมีบ้านอย่างนี้เป็นพันๆหลังเลย
พี่อยู่ตรงนี้มานานยังครับ
ก็ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเนอะก็ประมาณที่ห้าสิบแล้วตรงนั้นตรงเนี้ยคุณยายเนี่ยก็ประมาณแปดสิบกว่าปีแล้วค่ะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสลัมบ้านที่ปลูกอ่ะอยู่ในริมน้ำเนี่ยเยอะมากอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นจะเป็นซอยเล็กๆเวลาที่คนจะมาหาพี่เนี่ยหรือว่าคนข้างนอกไม่กล้าเข้ามาหรอก
อ่า อืม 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 อืม
เพราะเขากลัวฉะนั้นถ้าคนเดินเข้ามาเนี่ย
อ่า ทัศนวิสัยนี้ไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่ได้ภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเขาก็ร่วมมือกันเขาก็มองภาพว่า
อ่าจับมือกัน
จะทำยังไงให้ชีวิตเนี่ยชาวชุมชนเนี่ยดีขึ้นทุกคนต้องย้ายออกไปก่อนและให้เวลาสร้างเนี่ยประมาณสองปี
อืม สองปี
อ่าก่อนไปทุกคนไม่อยากไปเพราะกลัวว่าไปแล้วไม่ได้กลับพอเสร็จเนี่ยกลับมาโอ้ยทุกคนแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของชุมชนหลายๆชุมชนมันทำให้เนี่ยชีวิตหลายๆชุมชนอยากจะเปลี่ยนแปลงตาม
อืม อ่า ดีใจแทนละกันกับคนที่อยู่กับตรงนี้มานานนะ
อ่า ใช่
อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ตอนก่อนหน้านี้มัน
เป็นชุมชนแออัดมาก่อน
ไม่ใช่แบบเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่ามันคือสลัมอ่ะ
ใช่
อ่า
สำหรับผมเป็นผมนะ มันคือของขวัญจากรัฐบาลเลย เอาจริงๆ มันคือของขวัญแบบ
อืมอืม อ่า
ล้ำค่า เราจะทำตามสัญญา เขาสัญญาให้เขาทำจริง
เราจะ
ทำตามสัญญา
ได้
มันคือนโยบายรัฐที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคุณ คือการ
ใช่
พัฒนาคุณภาพชีวิต
ผมว่ามันคือการใช้ใจซื้อใจนะคุณภาพชีวิตคืออัปเกรดขึ้น
อืม
ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่ลุงเขาฝากไว้ มันคงอยู่ได้ยาวๆรุ่นสู่รุ่น
ใช่ อ่ะ ถูกต้อง
อยู่ต่อกันไปได้ยาวๆเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ร่วมกับคลองเปรมประชากรนะหรือแบบอยู่ริมคลองก็มาสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ
เออ ครับ ได้เลยได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะให้เราไปสำรวจ
อืม อืม
ในพื้นที่ไหนชุมชนไหนที่ติดคลองหรือติดอะไรก็ตามอ่ะ
อ่ะ
มาคอมเมนต์บอกเราได้เหมือนกัน เราก็จะไปสำรวจให้
ได้ เจอกัน
ก็อิจฉานะ หนูโตมากับการที่แบบทุกอย่างมันมีข้อจำกัดหมดเลย อันตรายออกไปตรงนู้นไม่ได้นะ เล่นท่าน้ำไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้น เรื่องหนูไม่มีนะ อยู่มาก็เท่าอายุเลยตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตอนนี้ยี่สิบแปดก็คือยี่สิบแปดปีเลยจำความได้ก็คือก็คืออยู่ที่นี่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนมันเป็นชุมชนใช่ไหมคะคือถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเราแบบชวนเพื่อนมาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่อยากมา พอมันเป็นบ้านไม้อะมันยื่นออกมาในน้ำใช่ไหมคะไม้กับน้ำอะไม่ถูกกันอยู่แล้วอะคือหนูอะเคยหล่นบ้านเลยอะเพราะว่าแบบเดินเดินอยู่แล้วมันพลุบลงไปเลยอะเหมือนมันซุดอะค่ะ พอมันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แน่นอนว่ามันดีขึ้นอยู่แล้ว หนูพูดไว้แล้วตั้งแต่หนูยังเรียนมหาลัยว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะวันไหนที่หนูมีเงินเดือนอะ สิ่งแรกที่หนูจะทำคือก้าวออกจากที่นี่ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่นี่ไม่ดีดีแต่ว่าหนูอยากให้ทุกคน ออกไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้แบบเราปลอดภัยขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วย หนูมองว่าการเปลี่ยนแปลงมันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างแบบดีขึ้นง่ายขึ้นการช่วยเหลือเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ พ่อหนูแบบอยู่ที่นี่ก็ยิ้มเยอะขึ้นกว่าแบบแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มีความสุขขึ้นค่ะ มันไม่ต้องคิดแล้วว่าวันนี้จะกลับบ้านยังไงอะ อยากกลับบ้านไหมอะไรเงี้ย แล้วแบบน้องตัวเล็ก ๆ อย่างเงี้ยอยากบอกเลยว่าแบบเขาโชคดีมากจิตใจเขาน่าจะแบบดี ด้วยความที่เขาแบบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แบบมันน่าอยู่อะค่ะ หนูว่ามันมันดีมากเลย ซื้อคุณภาพชีวิตให้ลูกหลานตัวเอง เขา happy นะคะเปิดประตูออกมาแล้วมันรู้สึกดี มันเห็นคนแบบออกมารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นมานั่งคุยเด็กปั่นจักรยานเล่นอะไรแบบเนี้ยค่ะมันเอออย่างนี้แหละที่แบบฉันต้องการมาตลอดยี่สิบแปดปี ดีเนาะเพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนจากที่มันแออัดมากๆอะค่ะ ให้มันเป็นแบบสัดส่วนมากขึ้นมันมีพื้นที่แบบมีร้านนั่งเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเลยที่สร้างมาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบมันไม่ใช่เฉพาะตัวเรามันทำให้แบบทุกคน เขาแบบดีขึ้น อนาคตอะหนูว่ามันอาจจะต้องดีขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยที่เป็นอยู่อะมันมันก็ดีมากแล้วอะค่ะ